ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราช สังกัดสถาบันการพัฒนาชุมชน กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย เป็นหน่วยราชการส่วนกลางที่ตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาค ณ บ้านควนไม้แดง หมู่ที่ 7 ตำบลหนองหงส์ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช บนพื้นที่ 61 ไร่เศษ โครงสร้างขององค์กรประกอบด้วย นายชัยวุฒิ ครุฑมาศ ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราช นายปรีชาจันรอด หัวหน้างานอำนวยการ นายนิรันดร์สุขอนันต์ หัวหน้างานพัฒนาทรัพยากรบุคคล นายทวีศักดิ์ช่วยเกิด หัวหน้างานวิชาการและวิจัย วาทีร้อยตรีสมโชคจักรัต หัวหน้างานอาคารสถานที่ โสตทัศนศึกษาและประชาสัมพันธ์ โดยมีอัตรากำลังประกอบด้วย ข้าราชการจำนวน 14 คน พนักงานราชการจำนวน 2 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 2 คน พนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 10 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 28 คน บทบาทหน้าที่ของศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราช เป็นหน่วยงานพัฒนาบุคลากร สร้างผู้นำที่มีศักยภาพคืนสู่ชุมชน และมีการบริการที่เป็นเลิศ โดยพื้นที่รับผิดชอบ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนบน ประกอบด้วย จังหวัดกระบี่ จังหวัดชุมพร จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพังงา จังหวัดภูเก็ต จังหวัดระนอง และจังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราช มีอาคารสถานที่เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับการปฏิบัติงาน ตามภารกิจของศูนย์ ดังนี้ ห้องประชุม ขนาดความจุ 40 คน จำนวน 1 ห้อง ห้องประชุม ขนาดความจุ 20 คน จำนวน 1 ห้อง อาคารฝึกอบรม ขนาดความจุ 120 คน จำนวน 1 หลัง หอประชุมศรีปราด ขนาดความจุ 250 คน จำนวน 1 หลัง หอพักที่พร้อมให้บริการสำหรับผู้เข้าฝึกอบรม จำนวน 4 หลัง สามารถรองรับผู้เข้าฝึกอบรมจำนวน 230 คน ประกอบด้วย หอพักศรีวิชัย ประกอบด้วยห้องพักพิเศษ VIP จำนวน 4 ห้อง ห้องพักทั่วไปธรรมดาจำนวน 28 ห้อง หอพัก 12 นักษัตร ประกอบด้วย ห้องพักพิเศษ VIP จำนวน 4 ห้อง ห้องพักทั่วไปธรรมดาจำนวน 28 ห้อง หอพักรวม 2 จำนวน 50 เตียง หอพักรวม 3 จำนวน 40 เตียง อาคารอเนกประสงค์จำนวน 1 หลัง ห้องสมุดจำนวน 1 ห้อง โรงอาหารจำนวน 2 หลัง บ้านพอเพียงต้นแบบในพื้นที่ 3 ไร่จำนวน 1 หลัง นอกจากนี้ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราช ได้ดำเนินงานโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล
อีกทั้งยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีฐานการเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ ฐานการเรียนรู้บ้านพอเพียง ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงกบคอนโด ฐานการเรียนรู้สวนสมุนไพร ฐานการเรียนรู้นาทองคำ ฐานการเรียนรู้เกษตรแปลงใหญ่ การปลูกผักอินทรีย์ในโรงเรือน สวนส้มโอทับทิมสยาม สวนฝรั่งกิมจู ฐานการเรียนรู้เรือนเพาะชำกล้าไม้ 5 ระดับ ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยชีวภาพ ฐานการเรียนรู้คนมีน้ำยา ฐานการเรียนรู้ชุมชนพอเพียง ฐานการเรียนรู้หมูป่าอินทรีย์วิถีธรรมชาติ ฐานการเรียนรู้คนเอาถ่าน และฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี ทั้งนี้เพื่อให้มีศักยภาพในการรองรับการฝึกอบรม และสนับสนุนกิจกรรมการพัฒนาด้านต่างๆของข้าราชการ ผู้นำชุมชน และประชาชนต่อไป